แมวคลอดใหม่ มีลูกสามตัว น่าจะเลี้ยงลูกไม่เป็นหรือเปล่า มันจะคาบลูกหนีอย่างเดียวเลย เนี่ยต้องขังมันไว้ ขังมันไว้ให้มันให้นมลูก มันคาบไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ หาไม่เจอเลยทีเนี้ย นอน นอน อยู่ก่อน อยู่ก่อนหืมหืมหืมให้นมลูกก่อน เดี๋ยวให้ออกไป มันจะคาบนม มันจะคาบลูกนี้อย่างเดียวเลย หืม นอน นอน ให้นมลูกก่อน ให้นมลูกก่อน น่ะสี่ตัว เหลืออยู่สามตัว หืม ที่แรกมันเข้ามามันจะคาบลูกนี้อย่างเดียวเลย ที่แรกไม่กล้าขังมันไว้ กลัวมัน จะดุ กะว่าจะดูว่ามันจะคาบไปที่ไหน มันคาบไปได้ตัวหนึ่ง วิ่งตามมันไม่ทัน เห็นอยู่ว่ามันคาบไปไว้ตรงไหน แต่มันเข้าไปเอาไม่ได้ อยู่ลึกเลยอ่ะ ก็เลยต้องขังไว้ ให้มัน ให้นมลูกให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยปล่อยมัน นะ หืม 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 ให้นมลูกก่อน นั่นลูกนิ่งแล้ว เออ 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 พลิกให้หน่อย เออ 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 พลิกให้หน่อย พลิกให้หน่อย อืม อยู่เฉยๆดิ เออ อยู่เฉยๆ อืม เอาให้นมลูกก่อน อืม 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 ต้องจับไว้ แน่ หืม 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 นี่ ให้นมลูกก่อน เนี่ยลูกพลิกไปพลิกมาอยู่ หืม อ่ะได้กินนมอย่างนี้ น่าจะเพิ่งคลอดเมื่อวานนะ สี่ตัว นอนเฉยๆนอนเฉยๆนอนเฉยๆเอ๊ะ อีกตัวที่มันคาบไปจะทำยังไงเนี่ย หาไม่เจอเลย อ่าให้นมไปก่อน ขังไว้ก่อนสักสองชั่วโมง ในลูกมันหลับค่อยมาปล่อยมัน อืม อยู่นี่แหละ อืม อย่าลุกอย่าลุก อืม อืม ให้ลูกกินนมก่อน นี่จะดิ้นอย่างเดียวเลยฮะ อยู่เฉย อยู่นั่นแหละ ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะคาบลูกหนี หาไม่เจออีก